กอดแบบว่าถาม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องในเรื่องประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้น้องก็มา test ให้อาจารย์เต้ยดูเนาะเป็นออเดิร์ฟนะฮะ
ไม่ได้เบิ่งกันเลยนะสิ
เอาโน้ตเลยเหรอ
อ๋อไม่ถามไม่ให้ดูเฉย
สิกอดแบบบ่ถาม
รอกินไม่ต้องถามกินไม่ต้องถาม อะไรวะ นี่มันเป็นหัวส้น สวัสดีครับพ่อ กินได้กินได้เอาไปเลยไปเลย อันนี้มันไม่ค่อยนอกคนนี้ไม่ค่อยช้าคนไปเลยเพราะว่า ขนาดไม่เกิด ขนาดทางประเด็นมันเบา อาจจะบอกให้ชิงกัน
ประมาณโน้ผมก็บ่ได้เบิ่งดอกแต่สิมีลืมจักหน่อย แต่ว่าเย็น มือ
ปกติใช้ไม่ก่อนสีอะไร
ประมาณ
5A ป่ะ
CB
ฮะ
CB
ไป
ไปเดี๋ยวไปก่อน
จะไปนู่น ก่อนวันนี้รีบ
อ่ะ
ถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตไปรำถวายก่อนนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ จะไปรับถวาย
เริ่ม ไปเอาอะไรไปสแนปไปเหรอ
ไม่
ไปดิ
เดี๋ยว เอาแล้วอย่างเขาจะไปรับถวาย โอ้ย เดี๋ยวเป็นอย่างนี้อยู่
ไปดิ ไปรำถวายก่อนหรือว่าไง กำลังปวดหัวนะฮะมึน
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแบบ โทรศัพท์อยู่ไหน แล้วใครจะตีช่วยวะ
ไอ้ต้นไง ไอ้เราจัดให้พี่หนึ่งสเต็ปสิ เอาเลยเลย ไอ้ต้นมาปะ ไอ้ต้นไปเหรอ แล้วลบกันลบกันลบกัน ลบกันลบกัน เดี๋ยวทีมงานจะไปรำถวายนะฮะ เต้ยไปไหมเนี่ย
ไปดิต้องไปดิ
ไป ไปกับพี่เขาป่ะไป
ไปได้ปะ
ช่วยพี่เขาถือ โทรศัพท์วางไว้ก่อนเลยลูก
ไม่ได้กลับไป
โทรศัพท์เก็บไว้ก่อนเอาช่วยพี่เขาถือเนี่ย เนี่ยถือกันเนี่ย ไป อ่ะเรียนรู้กันไปนะฮะ โอกาสดีๆนะครับประสบการณ์ชีวิตนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้น้องนะฮะการตัดสินใจนะครับก็เป็นขึ้นอยู่กับบอสโจคนเดียวเท่านั้นนะฮะ ว่าน้องจะยังไงนะฮะทุกคน ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฮะ ไปตามพี่เขาเลย เดินตามพี่เขาไปอ่ะ
โอ้ยับไปคุณ
โซเฟียเป็นไงบ้าง
ค่ะ
อยู่ไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลค่ะ
กี่กิโลเหรอ
ไม่ถึง30 กิโล
อันนี้มากับ
เอามาอันนี้ตากับยายตามมาค่ะ
อ๋ออาจีสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อกับแม่ เรามาก่อน
ได้เดี๋ยวผม
มาเลาะก่อน
จะไปรำถวายก่อน
พอแล้วครับพอจำได้เดียวมาแล้ว ก็มีดอกกุหลาบ กับดอก
เอ้า
นี่ ยูทูบเบอร์หลายๆพอเปิดกูสั่งเพื่ออะไรวะ
ไม่ร้อนกันบ้างเหรอ ไม่ร้อนกันบ้างเหรอ
ร้อนมากเลย
ไม่ร้อนกันบ้างเหรอ ฮะ ทำไมต้องแต่งตัวมิดชิดขนาดนั้นน่ะ
เอาแล้ว แม่ไปตัดผมมา
อุ้ยครูเอ น่ารักจังเลย เขาเรียกว่าทรงอะไร น่ารักมากเลย
ไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้เลย
<laughs> เพิ่งเห็นเหรอ เพิ่งเห็นเหรอ
เห็นอะไร
เนี่ย
น่ารักมาก
<laughs>
ไปแล้วมาไม่ได้ไปแล้วไปกันก่อน
อย่าค้างไว้นานเดี๋ยวจะ
ไปเนาะ แก้มแล้วไปแก้มเลย เดี๋ยวผมไปหาที่รอก่อนเราเขียน เออเดี๋ยวไดมอนด์
เดี๋ยว เอากล้องกันนะฮะทุกคน ลืมไม่ได้ก็คือกล้อง ใจบีเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ สู้ค่ะ
สู้ๆนะครับ
เดี๋ยวมาแต่ที่อังกฤษ แต่คนละใจ
อ่ะเดี๋ยวจะไปต่อนะฮะ ไปรำถวายมือกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ สิ่งที่ไม่ได้ก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับ ไปเก็บบรรยากาศมาให้ FC ได้ ชมกัน ไป เสร็จไหม
ลำหวาย เป่า
เดินได้เดินได้ โอ้โห ทางรัฐนะครับทุกคนทางรัฐฮะ มาดิจับหลังเนี่ย เอมมี่ก็รู้สินะ ก็รู้นะ
ก็ฝากช่องเอ็มวีการละเพิด Official ด้วยนะคะ
ไอมี่ต้องเข้าใจพี่หน่อยนะ
ได้ฟังบ่แห้งนะหมอลำ
เนาะ
ฮะ
เนาะเอมี่ต้องเข้าใจพี่หน่อยนะ เอมี่มันบอกว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนั้น ก็ต้องเข้าใจ
ก็พี่เอิร์ธก็อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อีหลีน่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปรำถวายมือมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ